สวัสดีค่ะ บาย ฝนนนทบุรีตกแล้วนะคะเพื่อนๆ คอนเทนต์มื้อนี้ดีดี ข้อความมีแต่เลิศ ได้จากไส ได้จากฟังธรรมะธัมโม ละครคุณธรรม ข้อความข้อยได้ดีมากมื้อนี้ ถ้าเบิ่งมันสิปังบ่ ข้อยเป็นคนแปลกประหลาด หูข้อยสามารถฟังคลิปเพื่อนได้ แล้วก็ฟังละครคุณธรรมทั้งซักผ้าได้เลย วันนี้ดีมาก ขอให้ปังๆ เด้อจ้า ฝนเด้อ ฝนเด้ ฝนตก <laughs> โอ้ย ขอพรนำฝน <laughs> ฝนตกค่ะ ข้อความดี ภาพไม่เท่าไหร่ แต่ข้อความดีมาก คลิปยังจะเฮ็ดคลิปอาหารอยู่ค่ะ เพราะว่าวันนี้คือวันแรกที่เราจะงดน้ำตาล ไม่เติมน้ำตาลในอาหารเลย แต่น้ำตาลที่ได้ ได้จากกล้วยกับสับปะรดกินไปแล้ว แล้วตอนเย็นก็จะออกกำลังกายอีก ข้อยเห็นผู้เฒ่าคนหนึ่งเพิ่นเฮ็ดสควอต 60 ปีแล้วไงแหม ก็คือ อู้ กล้ามเนื้อ ผู้หญิงสวย เจ้า ถ้ามีกล้ามเนื้อเรา หุ่นเราสวยมาก ข้าวไรซ์เบอร์รี่ น้ำตาลก็บ่หลาย มื้อนี้สิจี่หมูกินกับแจ่ว แจ่วข้าวคั่วบ้านเฮา โอเค ผักแพวมี ผักเคลมี ผักบุ้งมี ก็คงจะลวก ก็กินแบบเอาตัวเองเป็นหลักไหมคะ น้ำตาลไม่ต้อง วันนี้เป็นวันแรก กาแฟดำไปแล้วเนาะ เรียบร้อย แล้วก็จะเฮ็ดกินข้าวคาบหนึ่งให้มันอัดไปเลย ไข่สองหน่วย หมูชิ้นหนึ่ง ผักเยอะๆ ลงไปเลย ชาเลนจ์ อยากขับไขมันเลวออก ถ้าเบิ่ง เดี๋ยวนี้ 47.8 มื้อเช้า กินกาแฟ กินถั่ว กินหยังแล้ว ไปชั่งน้ำหนัก 47.8 ถ้าเบิ่ง ข้อยต้องการ 45 สามีว่า 44 จักสิได้หรือบ่ แต่ถ้าไม่กินน้ำตาล ข้อยเชื่อว่ามันได้ เพราะข้อยฟังพอดแคสต์หมอหลายๆ คนแล้ว ถ้างดน้ำตาลแล้วสุขภาพเราจะดีขึ้นเลย งดน้ำตาล ผงชูรสมันงดบ่ได้เนาะ เพราะว่าเราต้องกินกับข้าวจึงแซ่บแหม ให้ต้องการกินเนื้อให้มันหลายขึ้น ก็จะไปซื้อถ่านมาย่างเนื้อ นี่คืออาหารมื้อแรกที่กินก็คือย่างเนื้อ ไข่สองลูก แล้วก็ผักเยอะๆ น้ำตาลเอาออกไปก่อน น้ำตาลคือว่าคือขนมหวาน น้ำหวานไม่เอา จากผลไม้เอาจากกล้วย เพราะข้อยต้องการแมกนีเซียมอยู่แล้ว แมกนีเซียมมันจะอยู่ในกล้วยหอมแม่นบ่ค่ะ เอาล่ะ ข้อยให้กำลังใจเจ้าของเด้อ ข้อยให้กำลังใจเพื่อนๆ กดไลค์กดคอมเมนต์ให้เพื่อนหลายแล้วมื้อนี้ แล้วจะทำทั้งวัน เพราะชาเลนจ์เจ้าของสิทำ สิ่งสำคัญคือข้อความข้อยดีมาก เจ้า ข้อยบ่รู้ว่าระบบสิส่งให้เจ้าบ่ คันเห็นแล้วกดไลค์กดคอมเมนต์ข้อยแหน่เด้อ